ไม่ได้รีวิวมาหลายวันเหมือนกันครับ ผมก็จะมาสอนการ เขาเรียกว่าอะไรดีนะครับ สอน การบันทึกหน้าจอ โดยใช้แอปนี่นะครับ เข้าไป Safari นะครับ แล้วพิมพ์ว่า เฮ้ยแป๊บนึงนะครับแล้วผมจะลบมันก่อน นี่ของผมเองนะครับ มันเยอะมาก ลบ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  ลบ นี่ครับ เขียนว่า iOS em.us นะครับ แล้วก็ กด แล้วก็รอสักพักนะครับ เลื่อนลงล่างสุดครับ นี่นะครับ เลื่อนลงแล้วก็กดล่างข้างบนสุดนะครับ กดแถบสีดำนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ถ้าคนไม่รู้เดี๋ยวผมจะแอดลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ผมติดตั้งแล้วก็กดติดตั้งนะครับ ข้างบนเนี่ยครับ ขวามือ เราติดตั้งแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ นี่นะครับ โทษครับ มีรบกวนนิดนึง นี่ เดี๋ยวผมจะส่งแอปนี้ไว้ด้านล่าง ปิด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  ปิด โอ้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  แป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาต ไม่ต้องนะครับ นี่ครับแล้วเราโหลดมานะครับ มันจะมี ตัว A เนี่ยนะครับ เราจิ้มไปปุ๊บ แล้วเราไปนี่นะครับเอามา นี่นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ เลื่อนขึ้นบนแล้วนับ1 2 3ปล่อย ก็เลื่อนลงล่างครับ ถ้าอันนี้หาไม่เจอนะครับ กดนี่นะครับ ตรงเนี่ยข้างล่างขวามือนะ สังเกตดีๆนะครับ นี่ ตรงรูปโทรศัพท์ และก็เลื่อนหาได้เลย ว่านี่นะครับ มีสอนโกงโปเกมอนด้วยนะครับ แต่ว่าผมขี้เกียจทำครับ แอปมันอยู่ไสวะ เอ๊ะแป๊บนึงตะกี้เห็นอยู่นะครับ นี่ จริงมันใช้ได้หลายแอปมากเลย นี่ครับในข้างบนสุด คลิกไปด้านบน แล้วกดนี่ครับ ยืนยันขวามือนะครับ แต่ว่าผมดาวน์โหลดก็แล้วคนที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดก็กด ข้างขวามือนะครับผม แล้วก็รอสักพักนึงนะครับ ถ้ามันเป็นอาการแบบว่า ยังไงล่ะครับ แบบ คลิกแล้วมันไม่นั่นใช่ไหมครับ มันไม่ตอบสนองหรือว่า อะไรก็ไปกดตั้งค่า คลิกแล้วมันจะเขียนว่ายกเลิกครับ ก็มีรายละเอียดแล้วก็กดตั้งค่าแล้วก็มาดู การจัดการโปรไฟล์และอุปกรณ์นั่นนะครับ นี่และนี่มันจะมีขึ้นนะครับ ios.emus นะครับ กดแล้วก็กดเชื่อถือนะครับ แล้วเราก็ใช้แอปได้อย่างสบายครับ แล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดไลค์ เอ้ย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ